เตียงอีกแล้วอ่ะ
ไม่เมื่อวานไม่ได้ฝากเตียงแต่เมื่อวานหนูเปลี่ยนเขาตลอดเลย
พี่พีทนอนขวางเตียงค่ะหนูขยับก็ไม่ได้พี่พีทเอาเอาเอาฝั่งด้านหัวพี่พีทมาชิดหนู
พี่พีทสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ไปเลือกเตียงใหม่สวัสดีครับ
พี่พีทสวัสดีครับ
แล้ววันนี้หนูปวดหลังแบบจี๊ดหลังมากเลยตอนเนี้ยมันปวดจี๊ดทำไงอ่ะขอท่าบริหารหนึ่งท่า
พี่พีสวัสดีค่ะ
มันจี๊ดอ่ะ
หลังข้างล่างข้างบน
หลังล่างค่ะ เจ็บแบบจี๊ดอ่ะฮะ
สะพาน สะพานโค้งอ่ะ
แล้วถ้าหัวแตกคราวนี้ทำไงอ่ะมีไหม
ไม่แตก
ไม่ใช่สะพานโค้งได้ไหมทำสะพานโค้งไม่เป็น
สะพานโค้งไม่เป็นหรอ ก็ ก็ทำทำขาแบบขาแบบที่แบบนั่งพับเพียบที่เคยทำแล้วนอนลงไป
อ๋อ
ที่เอาขาทับ
ได้เหรอ แต่มันจี๊ดหลังนะ
ได้ ได้มันยืดหลังอะไรนะ
พี่พีชเสือผลักหน้าหนู
อีกแล้วเหรอ
จริงแล้วตัวเอาเครื่องมัดผมแตะหูหนูด้วย
ให้หูให้หูไหมอ่ะเหรอ
เออแต่ละคนเป็นอะไรไม่รู้พี่พีช
บ้า
แล้วก็แล้ว
หูไหมเลยเหรอ พี่พีทค่ะพี่บุ๋มใส่ร้ายค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูวันนี้กลับมาดูหูได้เลย
ไม่มีหนูดูแล้ว
พี่พีทรู้อยู่นะคะว่าอาชีพเก่าแม่เขาทำอาชีพอะไรมา เขาก็คือตัวท็อปของประเทศไทย
พี่พีชพี่จุ๋มได้ให้พี่พีชใส่เสื้อลายการ์ตูน
อะไรก็ได้บอก
จะเอาของพี่จุ๋มให้ใส่ให้ได้เลย
ตอนออกมาพี่จุ๋มบอกพี่จุ๋มว่ามีชุดนอนไหม
ซื้อใหม่ไม่ใส่
พี่จุ๋มจะให้พี่พีชลายใส่การ์ตูนสีชมพู
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
สีใส่
เอาอีกพี่คิวอ่ะพี่คิว
พี่พีชแต่หนูใส่กางเกงวอร์มนะ
พี่คิวอ่ะ
พี่พีชไอคิวไอคิวไม่ดีเลย หนูถามมันมันไม่คุยกับหนูมันอีก
ชุดสีกลมของพี่อยู่บ้าน
ใช่เหรอ
ชุดสีกรมไม่พีชอยู่บ้านหนูนู่นถ้าจะเอาพี่พีชต้องขับไปสายสามสุขาพิบาลสามแล้วกลับมาใหม่
ไม่เสียอะไรก็ได้